อย่างเช่นตัวนี้ผมก็ซื้อมานี่ก็จะมีการฝังไมโครชิป
อืม
สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้
อื
ว่าเป็นวัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ม อ๋อ
อันนี้จะเป็น นี่มีชื่อครับชื่อว่าเนโกะจะเชื่องดีครับตัวนี้เชื่อง
อ๋อครับอันนี้เป็นเลือดร้อยเลย
เลือดร้อยเลยครับผม
อันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่นะครับบอกราคาได้ไหมฮะ
ประมาณ 400,000ครับตัวนี้
400,000 บาทโอ้โหท่านผู้ชมนี่นะครับผมคือ
ครับผม ตัวนี้
วากิวเลือดร้อยเลยนะครับผมครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทนะครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดี
วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับผมการเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับผม เรียกว่าสายดำนะครับผมก็คือจะประกอบไปด้วยแองกัสวากิวนะครับผมที่ พี่นะครับผมได้เริ่มเลี้ยงนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาหาความรู้นะครับว่าการเลี้ยงวัววากิวเริ่มต้นต้องเลี้ยงยังไงนะครับลักษณะสายพันธุ์เป็นยังไงนะครับผมว่าเพราะอะไรถึงมาเลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยนะครับสวัสดีครับพี่ครับผม
สวัสดีครับผมคุณช้างฟางนะครับ
คุณช้างฟาร์มนะครับผม
ครับผม
ครับ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าฟาร์มของเรานี่ยังเป็นฟาร์มเล็กๆอยู่
อืม
แล้วก็เพิ่งเริ่มก่อตั้งได้ประมาณ3ปี
ครับผม
เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนเบื้องต้นก็คือว่า
ครับ
ตอนแรกเนี่ยเรามีที่ว่างเสร็จแล้วเราทำนาปรากฏว่าผลผลิตมันไม่พอไม่เพียงพอเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาทำอย่างอื่นดีกว่า
ครับผม
เราก็เลยเริ่มจากการที่ว่าพ่อเป็นคนที่เคยเลี้ยงวัวมาก่อน
ครับผม
แต่เพราะว่าผมเองเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ครับผม
เราก็เลยเดี๋ยว ซื้อวัวซื้ออะไรมาลงให้พ่อเลี้ยงดีกว่า
ครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องบอกกันว่าเราเริ่มจากทุนน้อยเราไม่ได้แบบมีทุนมากจะสังเกตเห็นว่าคอกวัวของเรานะครับก็จะเป็นแบบว่าใช้ไม้ใช้อะไรที่เป็น
อืม
จากชุมชนของเราเองมากกว่า
อืมครับ
คือผมเวลาทำคอกวัวผมจะพยายามมองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญก่อนแล้วก็อะไรที่เราสามารถ
ครับ
หาได้จากชุมชนใช้ไปก่อนเช่น
ครับ ครับผม
โครงหลังคาผมก็จะพยายามทำให้แบบโครงหลังคาที่แบบมาตรฐานเป็นโครงเหล็กแข็งแรงหน่อย
อืมครับ
แล้วก็ยกสูงเพื่อแบบ ป้องกันแดดให้วัวไม่ร้อนมาก แล้วก็จะพยายามเทพื้นเพราะเรามองว่าพื้นเนี่ยสำคัญ เพราะว่าเวลาวัวเดินเหยียบย่ำเนี่ยเราจะเห็นนะครับขี้วัวมันจะเยอะเวลาเดินเหยียบย่ำบางทีเป็นโคลนดิน
ครับ
พื้นวัวก็จะเฉอะแฉะเกินไปเราก็เลยเราโฟกัสไปที่2อย่างเนี่ยคือหลังคากับพื้นส่วนไม้ด้านข้างเนี่ยเราจะพยายามหาไม้ที่
อืม อืม
เราหาเองได้ก่อนอย่างเช่นยูคาตามทุ่งนาเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็พยายามประหยัดที่สุด
ครับผม
หลายคนอาจจะไปเห็นฟาร์มใหญ่ๆเขามีเหล็กทำอะไรมาตรฐานถาวรสวยงามอันนั้นคือถ้าเขามีเงินครับมีทุนอย่างเรานี่ทุนเราน้อยเราก็จะพยายามใช้ สิ่งที่เรามีในชุมชนเป็นหลัก เช่นไม้แล้วก็ตีข้อดีของการใช้ไม้อย่างนี้คือว่าเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้
อืม ครับ
อย่างเช่น ตอนแรกผมทำคอกใหญ่รวมกันก่อนคอกเดียว
ครับ
วันดีคืนดีผมอยากจะแบ่งคอกวัวผมก็ตีแบ่งได้เลย แต่ถ้าเราทำเป็นเหล็กเนี่ยข้อเสียคือโอ้เราต้องตัดรื้อใหม่ทำใหม่หมดเลย
อ๋อครับผม อ๋อ ครับ
อันนี้คือข้อดีของการที่ใช้ไม้
ครับผม
แต่ข้อเสียคือโอเคแหละมันอาจจะไม่ทน เราก็พยายามดูแลตลอดครับผม
ครับ ครับผม
อันนี้คือความเป็นมาของการทำคอกของเราครับ
อ๋อ ครับผม แล้วยังไงถึงได้เลือกมาเลี้ยงสายพันธุ์วากิวเนี่ยครับผม
ครับผมคือว่าตอนแรกเนี่ย ผมไปอบรมการเลี้ยงวัววากิวกับทางมสทที่สุรนารีนะครับเขาก็จะมี
ครับผม
เขาเชิญวิทยากรจากญี่ปุ่นมาอบรม ผมก็เข้าไปฟังด้วย แล้วก็เลย
ครับ
เริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อวัววากิวมันเป็นยังไงต้องขุนยังไง ใช้เวลาขุนเท่าไหร่ ซึ่งวัววากิวเนี่ยการขุนจะต่างจาก วัวทั่วไปเพราะมันใช้เวลาขุนนาน 17-18 เดือน
อืม
ครับผม เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราทุนยังไม่พอ แต่เราจะมาสายนี้แหละ เพราะว่าเราไปศึกษาด้านนี้มา เราก็จะเริ่มด้วยการเลี้ยงวัวแม่พันธุ์ก่อน
อืม ครับผม
จะเห็นว่า โซนทางนี้ของผมเนี่ยจะเป็นวัว ตัวเมียก่อนเลย
อ๋อหลักๆทางนี้ก็จะเป็น ตัวเมียแม่พันธุ์ใช่ไหมครับผมอ๋อ
ครับผม แม่พันธุ์ใช่ครับผมจะเริ่มด้วยการซื้อตัวเมียเป็นแม่พันธุ์มาเราก็จะมาผสมเอง เราก็จะเริ่มผสมเองไปก่อน
อ๋อ อย่างตัวนี้คือ ลูกผสมวากิวใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมตัวนี้จะเป็นลูกผสมวากิวเราก็ซื้อมา
อ๋อ อันตัวนี้เลือดเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ประมาณ 50 ครับ เราจะพยายาม
อ๋อ
จริงๆ คือตามชุมชนบ้านเราทั่วไปเนี่ยเราหาเลือดสูงยาก เพราะว่าวัววากิวเนี่ยคนเพิ่งเริ่มหันมาจับกันฉะนั้น
อืม ครับ
วัวที่มีขายกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลือด 50แต่ว่าเราจับเอาเลือดแม่พันธุ์50
อ๋อ
มาแล้วเราพยายามผสมเอง ครับผสมเพื่อให้ได้เลือดสูงขึ้นก็จะเป็นรุ่นลูกรุ่นลูกมาก็จะเริ่ม
อ๋อ รุ่นลูกฝั่งนี้อ๋อ
เลือดเริ่มสูงขึ้น อย่างตัวนี้อาจจะเป็นสีขาวนี่คือวัวติดมาต้องขอโทษทีอันนี้เป็นวัวที่เราติดมาด้วย
ครับผม อ๋อ อ๋อครับ
แต่ส่วนพวกนี้จะเป็น
ผลผลิต
ผลผลิตของเรานี่จะเป็น F2
อ๋อ F2 อ๋อ
ครับผมแต่ว่าจะไม่มีเขาเพราะได้แม่เขาแม่เขาก็ไม่มีเขาก็เลยติดมาด้วยครับผม
อ๋อครับผม
ส่วนตัวนี้ก็เลือด 50 ครับเลือด
อืม
50 ผมเลี้ยงวัวผมจะสังเกตเห็นว่า วัวที่เป็นเลือด F1 F2 F3 เนี่ยถ้าเป็นทรงบราหมันมาปากเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ ปากเขาจะมีคราบสีเป็นขาวๆใช่ครับผมสังเกตดู
อืม ขาวๆเหรอครับผมอ๋อ อันนี้คือเขาติดบาร์มันเหรอฮะ
ครับติดบราหมันมาจะออกแดงๆหน่อย
อ๋อ แม่เขาเป็นบาร์มันเหรอครับหรือ
แม่เขาเป็นบราหมันครับตัวนี้จะเป็นเลือด50พ่อเป็นโกโบริครับตัวนี้
อ๋อ อ๋อพ่อโกโบริอ๋อ
ครับ จะกินเก่งครับถ้าเป็นสายบราหมัน
ครับอันนี้เรามีแม่พันธุ์ที่เป็นแม่พันธุ์ในคอกเรากี่ตัวครับพี่ครับ
มีประมาณ 27 ตัวครับผม
27ตัว
ครับผมแล้วก็ลูกอีกประมาณ
อ๋อ
ถ้าแม่พันธุ์สาวรวมแม่พันธุ์สาวประมาณ 27 ตัว แล้วก็ลูกอีกประมาณ
อ๋อ
8-9 ตัวลูกที่ยังไม่ผสมคือประมาณนี้ผมจะเป็นลูก
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยผสมแล้วถือเป็นแม่พันธุ์แล้ว
อ๋อคือสองตัวนี้ท้องแล้วก็คือถือเป็นแม่พันธุ์แต่ถ้าตัวไหนยังไม่ท้องก็ถือเป็นรุ่นลูกอยู่อ๋อครับผม
2ตัวนั้นผมผสมไปแล้ว แม่พันธุ์แล้วครับ เป็นลูกใช่ครับผมนี่ถือเป็นรุ่นลูกอยู่ครับ
อ๋อ
อันนี้
อย่างตัวนี้ก็คือ ถึงเขาไม่มีเขาอย่างนี้ก็คือเป็น
เป็นวากิว
วากิวเหมือนกัน
ครับผมเพราะว่าอาจจะได้อันนี้ได้เลือดทางแม่มาเพราะว่าแม่เขาเนี่ยเป็นแองกัสมาก่อน
อ๋อ อ๋อ
ครับผมทรงก็จะออกแองกัสแต่ว่าไม่มีเขาแต่จริงๆแล้วเขามีเขานะครับถ้าจับดูจะเห็นว่าเขาก็โผล่นิดนึง
อ๋อ อ๋อ
ยังเป็น วากิวอยู่แต่ว่าโดนเลือดแม่เขาข่ม
อ๋อ อ๋อครับผมอันนี้ก็คือ
ครับผม
F1 เหมือนกัน
ครับผมอันนี้ F1 ครับผม
อ๋อ อันนี้ก็คือ
ตอนนี้เพิ่งให้ลูกตัวเดียวลูกแรก
อ๋อ
ตอนนี้กำลังผสมอยู่
ไซส์ใหญ่มากนะครับผม
ครับผม
อ๋อตัวนี้อย่างตัวต่อมาเนี่ยแหละครับ
ครับ ตัวนี้จะเป็นข้อเปรียบเทียบเลยครับตัวนี้คือ เลือดร้อยครับตัวนี้ชื่อว่าเนโกะ
อ๋อ
ผมซื้อมาจากศูนย์วิจัยของท่านอาจารย์รังสรรค์นะครับตัวนี้
อ๋อเลือดร้อยวากิวเลือดร้อยเลย
วากิวเลือดร้อยเลยครับก็อาจารย์เขาจะ
อ๋อ
สูญเขาไปแล้วก็จะไม่มีเขาแต่เชื่อง
ครับลักษณะเขาจะเป็นยังไงนะฮะเลือดร้อยนี่เขาจะ
ถ้าเราสังเกตดูนะครับขนเขาจะเป็นขุยๆหน่อยถ้าสังเกตดูเลือด50 ขนก็จะเป็นมันๆพวกเลือด
ครับ อ๋อ ครับผม
F1 F2 F3 เลือดจะมันๆหน่อยใช่ครับผมแต่ถ้าพวกเลือดร้อยนี่ขนก็จะขุยๆประมาณนี้ครับแล้วก็หัวเขาจะค่อนข้างคล้ายๆหัวหมูหน่อย
อ๋อมันเงาเงาใช่ไหมฮะอ๋อ อ๋อ
จะสังเกตดูก็หัวจะต่างกันนะหัวจะมียาวอันนี้หัวจะเป็นแบบ
อ๋อ ครับครับ อ๋อตัวนั้นจะยาวกว่าเนอะ
คล้ายคางหมูอะไรประมาณนี้แล้วก็
อ๋อ
หลังเขาจะตรง
อ๋อหลังจะตรง
หางตรงก้นเขาจะกระดกขึ้น
อ๋อหางตรงก้นตรงนี้นะฮะจะกระดกขึ้น
ครับผมอันนี้จะเป็นเลือดร้อยแต่ว่า ข้อสังเกตอันนี้เป็นเพียงข้อสังเกตขั้นพื้นฐานแต่โดยทั่วไปแล้วการดูวัววากิวเนี่ยผมก็ยัง
อืม
อยากให้ยืนยันด้วยการตรวจ ว่าน้ำเชื้อหลอดผสมซึ่งจะเชื่อถือได้มากกว่า
อืมอ๋อ
ครับอย่างเช่นตัวนี้ผมก็ซื้อมานี่ก็จะมีการฝังไมโครชิป
อ๋อ อืม
สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้
อื
ว่าเป็นวัวอะไรอย่างนี้ครับผม
ม อ๋อ
อันนี้จะเป็น นี่มีชื่อครับชื่อว่าเนโกะจะเชื่องดีครับตัวนี้เชื่อง
อ๋อครับอันนี้เป็นเลือดร้อยเลย
เลือดร้อยเลยครับผม
อันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่นะครับบอกราคาได้ไหมฮะ
ประมาณ 400,000 ครับตัวนี้
400,000 บาทโอ้โหท่านผู้ชมนี่นะครับผมคือ
ครับผม ตัวนี้
วากิวเลือดร้อยเลยนะครับผม
ครับ
400,000 บาทสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้
ครับผมอันนี้ฝังไมโครชิปครับผม
อ๋อมีการฝังไมโครชิปด้วยอันนี้ได้ลูกกี่ตัวแล้วครับผม
อันนี้ลูก2ตัวครับลูกตัวแรกเป็นตัวผู้
ลูกสองตัว
ครับผมลูกตัวที่ 2ตอนนี้เพิ่งคลอดมานอนตรงนี้เลยครับอันนี้เป็นลูกตัวที่2เป็นตัวเมียเพิ่งคล่อดได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
อ๋อตัวแรกตัวผู้ อ่า อานี่นะครับ สาวน้อยอันนี้กี่เดือนแล้วนะครับผม
ประมาณเดือนครับผมตัวนี้
อันนี้ก็เลือดร้อยเหมือนกันไหมฮะ
เลือดร้อยใช่ครับผม
เลือดร้อยอ๋ออันนี้แม่เลือดร้อยลูกก็เลือดร้อยนะครับผมสาวน้อยลุกให้ดูหน่อยครับ
เลือดร้อยครับผม
<laughs> เขายังนอนอยู่นะฮะ
อาจจะเดินมาเหนื่อยครับ
เดินมาเหนื่อยนี่นะครับผมอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะครับผม
ประมาณ1 เดือนครับเพิ่งคลอด
1 เดือนนะครับผมเพิ่งคลอด
ลูกไหนคะ
นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเลือดร้อยนะครับผม
ครับผม
อ๋อนี่นะตัวเมียนะครับ
ตัวเมียครับผม
อ๋อ แล้วอย่างตัวเมียอย่างนี้พี่มีแบ่งไหมฮะหรือว่า
ตอนนี้ต้องบอกว่าทางฟาร์มเราจะเก็บตัวเมียทุกตัวไว้ครับผม
อ๋อจะเก็บทุกตัว
เราจะปล่อยแค่ตัวผู้เพราะว่าเรา
จะปล่อยแค่ตัวผู้
ครับผมเพราะว่าเรากำลังขยายวัวก่อนครับ
อ๋อ อ๋อตอนนี้เรายังไม่ได้ขุนเอง
ครับผม
อ๋อเราผลิตต้นน้ำลูกตัวผู้นี่ก็คือให้คนอื่นที่เขาจะรับซื้อหรือว่าจะเอาไปขุน
ใช่ครับผม
ส่วนตัวเมียเราจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ก่อนขยายฝูงก่อน
แม่พันธุ์ต่อใช่ครับผมเพราะว่า
อ๋อครับผม
ต้องบอกว่าแนวทางของทางฟาร์มที่ผมทำก็คือผมจะเน้นพัฒนาสายเลือด
อื
ก็คือผมต้องการผสมวากิวผสมวากิวเพื่อให้เลือดสูงขึ้นสูงขึ้น
ม อ๋อครับผม
ครับผม
นี่นะครับ เลือดร้อยนะครับผม นี้นะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือผสมให้เลือดสูงขึ้น
ครับ
มีลูกเขาตัวผู้ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมตัวผู้จะเป็นตัวนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นลูกของเขาที่ท้องมาแล้วครับทาง
อ๋ออันนี้ก็คือเลือดร้อยเหมือนกัน
เลือดร้อยครับผม
วากิวแท้100%
ครับผม
อ๋ออันนี้อายุกี่เดือนแล้วนะครับผม
ตัวนี้ประมาณ18เดือนครับ
18 เดือน
ครับผมตัวนี้ตอนซื้อมาก็ท้องมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้ก็ตั้งชื่อว่าชื่อเจ้าคุมะครับตัวนี้
อ๋อคูมะ
พอดีแฟนเขาบอกว่าตอนมันคลอดมามันดำมากเหมือนหมีเขาเลยตั้งชื่อว่าคุมะซึ่งแปลว่าหมี
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋ออันนี้ทำไมถึงได้เก็บไว้ว่าตัวผู้ครับผม
ตอนนี้ผมมีแพลนว่าเราอยากจะทำตัวผู้เพื่อเป็นสายพันธุ์ของฟาร์มเราเอง
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าพ่อของเขาน่ะขึ้นทะเบียนแล้วขึ้นทะเบียนกับสมาคมแล้วตอนนี้ผมกำลังขึ้นทะเบียนแม่เขาอยู่แม่เขาที่เป็น
อ๋อ อืม
เนโกะครับพอขึ้นทะเบียนแม่เขาได้ผมจะขึ้นทะเบียนลูกเขาต่อ
ครับผม อ๋อ
ก็จะสามารถเป็นคล้ายๆว่ามีใบประกอบใบประกาศว่าตัวเนี้ย
อ๋อ
เป็นวากิวเลือดร้อย
เหมือนมีใบเพชรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเหมือนเป็นใบเพชรให้ครับผม
อ๋อครับผม ก็สามารถที่จะรีดน้ำเชื้อ
รีดน้ำเชื้อขาย
หรือก็ผสมได้อ๋อครับผมตัวนี้ตัวผู้
ได้ครับผมใช่ครับ แต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่ครับตอนนี้ยังเล็กอยู่
อ๋อตัวนี้ยังเล็กอยู่เนาะ
ครับผม
สิบกว่าเดือนนะครับผมปีกว่านะครับผมอ๋ออย่างตัวเมียที่อยู่ในคอกนี้ก็คือแม่พันธุ์ลูกเราด้วยแล้วก็เราซื้อเข้าด้วย
10 กว่าเดือนครับ ครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับผมอ๋ออย่างนี้ก็ลักษณะอันนี้เลือดร้อยไหมฮะเหมือนคล้าย
อันนี้ประมาณ F2 ครับเลือดวากิววัน75ครับตัวนี้
ๆอ๋อ F2
แต่ว่าตัวนี้จะมีเลือดไทยผสมอยู่วัวไทยผสมเพราะฉะนั้นวัวจะค่อนข้างโครงเล็กแต่ว่าเลือดจะสูง
อืม
ครับ
อ๋อค่อนข้างโครงเล็กเลือดจะสูงแล้วหลักการสังเกตเวลาเราจะไปซื้อวัววากิวเราต้องดูอะไรบ้างอะครับผม
ถ้าเราดูขั้นพื้นฐานนะครับ ต้องบอกกันว่า วัววากิวเนี่ยมันจะโครงเล็ก
อือฮึ
โครงเล็กเพราะถ้าเรามองวัวใหญ่แต่เห็นดำๆอาจจะไม่ใช่วากิวก็ได้
อืม
ถ้าสังเกตจากลักษณะภายนอกคร่าวๆก็คือวัววากิวเนี่ยหลังเขาจะตรงหางเขาจะกระดก
อ๋อ
แต่จะมีเขาหรือไม่มีเขาจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ว่าจะโดนเลือดแม่เขาข่มมาไหม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์จริงๆเนี่ยเราควรจะมีใบผสมประกอบ
อ๋อ อ๋อใบผสม
ใช่ครับผมมีหลอด
อ๋อ
น้ำเชื้อผสมประกอบ
มีหลอดน้ำเชื้อผสมด้วย
ครับผมเพราะว่า
มีเขาไม่มีเขานี่แยกได้ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ยังตอบไม่ได้ครับ
ยังตอบไม่ได้
จากประสบการณ์ผมบางทีเจอตัวมีเขาแต่จริงๆแล้วเป็นวัวพันธุ์อื่นผสมมาก็มีแต่มันสีดำแล้วมีเขาอย่างนี้ก็
อ๋อ ครับ
เรียกว่าหลอกตาคนซื้อหลายคน
อ๋อ
ต้องระวังครับผม
อ๋อครับผม
เพราะว่าช่วง
ยังไม่มีเขาบางครั้งอาจจะเป็นแม่ไม่มีเขาอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่อาจจะเป็นพวกสายพันธุ์อื่นที่เป็นวัวดำเขาก็ผสมมาอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างนี้ครับอย่างตัวนี้
อืม อ๋อในตัวนี้ใช่ไหมครับ
อย่างตัวนี้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ถ้าเราเห็นดำๆบางทีเราอาจจะคิดว่าเป็นวากิว
อ่าฮะ
ในคอกเราจะมีแองกัสอยู่2ตัวก็คือตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อ
กับอีกตัวหนึ่งอยู่คอกฝั่งโน้น
ครับผม
เห็นแต่ตัวดำๆไม่มีเขาหลังตรงบางทีอาจจะไม่ใช่วากิวก็ได้ครับอันนี้เราต้องระวังครับ
อ๋อ อ๋อมันอาจจะมีสายพันธุ์อื่นด้วย
ครับ สายพันธุ์อื่นครับผม
แล้วก็ถ้าไม่มีเขาบางครั้งก็เป็นวากิวได้ถ้าเขาศูนย์เขาหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมแต่ถ้าอย่างนี้คือเขาเป็นแองกัส
อ๋อ ครับ
ครับผม
แล้วถ้าจะซื้อให้ชัวร์ก็คือหนึ่งต้องมีใบมีหลอด
มีใบหลอดผสม
กับ ครับกับแหล่งที่ซื้อขายน่าเชื่อถือได้
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อครับผมเพราะ
อันนั้นจะชัวร์กว่าครับผม
อ๋อถ้าเล็กๆอย่างนี้แหละครับผมอันนี้ก็คือ
อันนี้เป็น F2 แล้วครับตัวนี้
F2 อ๋อ
ครับผม อันนี้จะเป็นตัวผู้1ตัวแล้วก็ตัวเมีย1ตัว
F2 อ๋อตัวนี้ตัวเมียไหมฮะ
ครับตัวใหญ่ตัวนี้จะเป็นตัวเมียครับเพราะเป็นอายุมากกว่าตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ อ๋อ
อายุน้อยกว่าเป็นตัวผู้
อย่างตัวนี้นี่คือมีจองหรือยังครับผมนี่
ตัวนี้มีจองครับเดี๋ยวว่าจะไปส่งเขาตัวนี้ครับเป็นตัวผู้
อ๋อมีจองไปแล้วครับผม
ครับผม
อันนี้ F2 ใช่ไหมครับผม
F2 ครับผม
อย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับบอกได้ไหมฮะ
จริงๆถ้าเขาซื้อกันทั่วไปเขาชั่งเป็นกิโลครับประมาณกิโลละ 100 กว่าบาทแต่ว่าผมจะพยายามซื้อเป็นตัวต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าคนที่คิดจะเลี้ยงวากิวต้องเข้าใจและยอมรับว่าวากิวเป็นวัวตัวเล็ก
อ๋อ อ๋อ
การที่เราจะเลี้ยงเพื่อขายเป็นกิโลเนี่ยเราจะค่อนข้างเสียเปรียบหมายถึงว่าเราจะขาดทุน
อืม อ๋อ
เพราะว่าวัวมันตัวเล็กพอไปชั่งกิโลมันสู้วัวสายพันธุ์ใหญ่เขาไม่ได้
ครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นเราควรจะเน้นสายพันธุ์ให้สูงแล้วก็ขายแบบเหมาเป็นตัวอันนี้โดยความเห็นส่วนตัวผมนะครับก็คือว่าเหมาเป็นตัวดีกว่า
อ๋อ อืม ครับครับครับ ครับผม
เพราะว่าเราเลี้ยงแล้วตัวมันเล็กแล้วไปตีราคาชั่งกิโลเนี่ยมันไม่คุ้มทุนที่เราเลี้ยงมาครับผม
ครับ อ๋อ
บางทีคนซื้อต่อจะบอกว่าวัวเล็กมาตีราคากดเหมือนไปเปรียบเทียบวัวสายพันธุ์อื่น
อือฮึ
คืออย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าวัววากิวมันเป็นวัวสายพันธุ์เล็กครับมันไม่ใช่
อ๋อ
ทรงสายพันธุ์ใหญ่
มันไม่ได้ตัวใหญ่เหมือนเขาอ๋อสรุปว่าอันนี้คือขายไปเท่าไหร่นะครับผม
ตัวใหญ่ครับผม อันนี้ประมาณ 20,000 ครับตัวนี้
ประมาณ20,000อันนี้กี่เดือนแล้วนะครับผม
ครับผม ประมาณ6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนอ๋อแยกนมแล้วก็ประ
ครับผม ครับผม
มาณนี้ราคาประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ครับ
อ๋ออย่างสมมุติถ้าเป็นตัวเมียอย่างนั้นล่ะครับผมราคาแตกต่างกันไหมฮะวากิวตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียยิ่งเลือดสูงราคาจะแพงครับผม
อ๋อ
ครับแต่ผมบอกไว้เลยว่า
ยิ่ง
ตัวเมียเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากปล่อยกันครับ
อ๋อเพราะอะไรฮะผม
เพราะว่าทุกคนอยากจะพัฒนาสายเลือดจากที่ไปอบรมมาก็คือว่าวัวใครที่คิดจะขุนวัววากิวเนี่ยยิ่งเลือดสูงโอกาสได้ไขมันแทรกยิ่งสูง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะพยายาม พัฒนาสายเลือดของวัววากิวของฟาร์มตัวเองให้ได้สูงๆ
อ๋อครับ
ประมาณนี้ครับอย่างเช่น มีลูกตัวเมียเป็น F2 ก็จะพยายามผสมเพื่อให้ได้ F3 เลือดประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นอีก
อ๋อ
โอกาสขุนแล้วไขมันแทรกก็จะ
จะมากขึ้นอ๋อครับผม
สูงขึ้นใช่ครับผม เพราะฉะนั้นตัวเมียก็เลยไม่ค่อยมีใครอยากปล่อยกันอันนี้จะหายากนิดนึงครับผม
อ๋อครับผมอ๋อตัวเมียก็จะหายากนะครับผมนี่
ครับ อย่างตัวนี้เราก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เราต่อไป
อ๋อ อ๋อ แต่ถ้าตอนนี้ก็คือถ้าใครมาขอแบ่งก็ยังไม่มีเปิดแบ่งใช่ไหมฮะ
ยังไม่ปล่อยตัวเมียครับผมยัง
แต่มาดูได้ใช่ไหมครับอ๋อมาดูได้แต่ตอนนี้ยังไม่ปล่อยตัวเมียนะครับผม
มาดูได้ครับผม ครับ ครับ
ยังตัวนี้แหละครับผมพาดูทีละตัวเลย
ตัวนี้ก็จะเป็น F1 นะครับตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็น
อันนี้
F1
ครับผมตัวนี้ใกล้จะคลอดแล้วครับคลอดเดือนหน้าพฤศจิกา
อ๋อ อันนี้ก็ท้องวากิวใช่ไหมครับผม
ท้องวากิวครับผม
อ๋อที่นี่ก็ผสมวากิวทั้งหมดทุกแม่เลย
ครับผมตัวนี้จะเป็นวากิวทุกตัวถ้ามันเป็นสัตว์ปั๊บเราจะให้หมอสายวากิวมาผสมให้เลย
อ๋อ อ๋อให้หมอสายวากิวมาผสม
ครับผมเราจะไม่ผสมวัวสายพันธุ์อื่น ครับ
อ๋อครับผม นี่นะครับก็ เราก็จะเลี้ยงให้ผลิตให้เป็นเลือดวากิวนะครับ ที่นี่ก็จะผลิตวากิวให้มีเลือดที่ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆตัวผู้ก็จะเปิดแบ่งนะครับไปจำหน่ายสำหรับใครที่อยากไปขุนหรือว่าอยากไปเลี้ยงต่อนะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนตัวเมียก็จะเก็บไว้พัฒนาสายพันธุ์ต่อไปนะครับ
ครับผมสำคัญ
ครับ แล้วถ้าคนที่สนใจเขาอยากจะมาดูที่คอกที่ฟาร์มนี้ได้ไหมครับผม
ยินดีครับผมสามารถเข้ามาดูได้เลยก็ติดตามได้ที่เพจของเรานะครับก็ชื่อว่าเพจคุณช้างฟาร์ม
อ๋อ อ๋อ ครับ คุณช้างฟาร์มนะครับที่เพจเดี๋ยวผม
ครับผมก็จะมี
ขึ้นเพจให้นะครับผม
ครับผมก็จะมีเบอร์ติดต่ออยู่ในนั้นแล้ว
ครับ เบอร์ ครับผมที่ตั้งของฟาร์มอยู่ที่ไหนนะครับผม
บ้านกรวดตำบลหนองขวาวอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับผมถ้าจะมาถ้ามาไม่ถูกครับ มีเบอร์ติดต่อไหมครับผม
ครับผมเบอร์ติดต่อพอดีผมจำเบอร์ไม่ได้เป็นเบอร์ของแฟนนะแต่ว่าจะมีเบอร์อยู่ในเพจ
อ๋อครับ ครับผม ครับผม
เบอร์อยู่ในเพจได้เลย
อ๋อโอเคครับผม
หรือจะโทรหาเบอร์ผมก็ได้ครับอันนี้เป็นเบอร์มือถือของผมเองนะครับก็เป็น083 023
ครับ ครับ ครับผม ครับ
2840ครับ
ครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อผู้ใหญ่แล้วก็คุณพี่มากครับที่ให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำในการเลี้ยงวัววากิวในครั้งนี้ครับผมขอขอบคุณคร
เลี้ยงวัว ขอบคุณคัรับสวัสดีครับ
บ ครับสวัสดีครับ